แล้วก็กดบันทึกและสร้างเกียรติบัตรนะครับ ก็รอเขาสร้างเกียรติบัตรนะฮะ แล้วเขาก็จะบันทึกข้อมูลลงในชีตให้เราด้วย โอ้โห ดีมากๆเลย เจ้าของเว็บคือสบายมากนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลไป analyze ต่อได้เลย สร้างเกียรติบัตรสำเร็จแล้วนะครับ กดดาวน์โหลดเกียรติบัตรนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ คนที่เข้ามาเรียนเขาก็จะได้เกียรติบัตรของเขาไปเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเว็บไซต์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า เด็กชายมาสิแม่ให้มานะครับ กดเริ่มเรียนนะครับ อ่าทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มีบทเรียนให้เรียนเนาะ ทีนี้เรียนเสร็จแล้วก็เล่นเกมก่อนดีกว่าเนาะเล่นเกมแยกพื้นที่ส่วนตัวส่วนรวมเนาะ อันนี้เป็นเรื่องการป้องกันทุจริตเนาะ โอเค เสร็จแล้วก็มาทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ เดี๋ยวจะทำแบบตั้งใจเนาะ <laughs> ก็เราตั้งเกมแล้วแปดสิบคะแนนสูงเหลือเกิน โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ ผมได้ สิบ คะแนนเต็มนะครับ ระดับคุณภาพยอดเยี่ยมนะ ผมชอบมากตรงบอกระดับคุณภาพเนาะ กดบันทึกผลลงชีตด้วยนะครับ อ่า มาแล้วนะครับนี่ เด็กชายมาสี่แม่ให้มานะครับนี่ pre-test ได้หนึ่ง post-test ได้สิบนะครับ อ่านี่นะครับ พัฒนาการ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็กดบันทึกและสร้างเกียรติบัตรนะครับ ก็รอเขาสร้างเกียรติบัตรนะฮะ แล้วเขาก็จะบันทึกข้อมูลลงในชีตให้เราด้วย โอ้โห ดีมากๆเลย เจ้าของเว็บคือสบายมากนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลไป analyze ต่อได้เลย สร้างเกียรติบัตรสำเร็จแล้วนะครับ กดดาวน์โหลดเกียรติบัตรนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ คนที่เข้ามาเรียนเขาก็จะได้เกียรติบัตรของเขาไปเลยนะครับ